กฏแห่งกรรมเรื่อง ความสุขและทุกข์เราเลือกได้ ทุกวันนี้มนุษย์เราตกอยู่ภายใต้อำนาจของสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นผู้คนไม่ว่าจะเป็นดินฟ้าอากาศหรือเหตุการณ์บ้านเมือง รวมทั้งข่าวสารต่างๆมันจะหักห้ามใจตัวเองไม่ได้ เมื่อเข้าไปเกี่ยวข้องรับรู้มัน กลับกลายเป็นทาสของสิ่งที่ได้รับรู้นั้นๆมนุษย์เรามักจะเป็นอย่างนี้ พอใครพูดจาไม่ดีกับเรา เกิดความโกรธขึ้นทันที พอมีคนมาว่าตำหนิติเตียนตัวเราปุ๊บก็จะมีอาการฉุนทันทีเป็นอัตโนมัติ แต่ถ้าหากมามองดูที่ใจของตัวเองก็จะพบว่าบ่อยครั้ง เราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เรามีปฏิกิริยาทันทีกับเสียงพูดเสียงตำหนิหรือการกระทำของคนอื่น ที่เห็นทางตา ถ้าเราไม่เป็นผู้ปฏิบัติไม่รู้จักดูที่จิตใจตัวเองก็จะเป็นอย่างนี้จะกลายเป็นทาสของสิ่งแวดล้อมไป แต่ถ้าเรารู้จักดูจิตดูใจตน จะไม่เป็นอย่างนั้น จะมีการแบ่งเลยว่าโลกภายนอกเขาทำกับเราก็อีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าจิตใจของเรานั้นก็จะมีปฏิกิริยาอีกแบบหนึ่ง เมื่อถึงตอนนั้นก็จะไม่ทุกข์กับเสียงพูดของผู้คน กลับมองว่ามันดีด้วยซ้ำไป เพราะเรามีสติมีปัญญาพอที่จะเข้าใจ มีท่านผู้รู้ท่านหนึ่งได้พูดไว้เสมอๆว่า คนฉลาดคนดี ใครปาขี้หมาใส่ก็กลายเป็นดอกไม้ ท่านพูดสั้นๆกระชับดี ใครปาขี้หมาให้ก็กลายเป็นดอกไม้ หมายความว่า ใครจะพูดใครจะด่าว่าอย่างไรกลับกลายเป็นดีได้ แม้แต่คนที่ไกลวัด เขาก็ยังทำกันได้ ถ้ามีการรู้เท่าทันจิตใจตนเอง เคยมีเจ้าของเมืองโบราณ ปัจจุบันท่านได้เสียชีวิตไปนานแล้ว ท่านได้เคยพูดไว้ว่า วันไหนไม่ได้ถูกตำหนิวันนั้นเป็นวันอัปมงคล คำพูดที่ตำหนิทำอะไรเขาไม่ได้เลย กลับกลายเป็นของดีไม่ใช่แค่เป็นคำกลางๆนะ อันนี้ก็เปรียบเสมือนกับขี้หมากลายเป็นดอกไม้นั่นแหละ มีนักกีฬาระดับโลกท่านหนึ่งได้พูดไว้น่าสนใจ แต่ก่อนนั้นสื่อมวลชนชื่นชมเขา ตอนหลังๆมีการวิพากษ์วิจารณ์เขาในทางที่ไม่ดีมากมาย แต่เขากลับพูดขึ้นมาว่าสื่อมวลชนวิจารณ์เขาถือว่าเป็นเสมือนอาจารย์ของเรา เขาได้บอกว่า ถ้าเราผ่านคำวิจารณ์นั้นไม่ได้ เราก็ไม่มีทางที่จะเจริญได้เช่นกัน เพราะฉะนั้น คำวิจารณ์จากสื่อมวลชนนั้น หรือจากใครก็ตาม ขอให้ถือได้ว่าเป็นเสมือนอาจารย์ อย่างนี้เรียกว่า เขาได้เปลี่ยนขี้หมาให้กลายเป็นดอกไม้เช่นกัน ไม่เป็นทาสของคำวิพากษ์วิจารณ์เหล่านั้น หรือความเห็นของคนภายนอกแต่อย่างใดเลย อันนี้เขารู้เขาเข้าใจตรงนี้ได้ส่วนหนึ่ง เพราะเขาได้เคยปฏิบัติธรรมะได้เคยบวชเรียนมา ก็เริ่มเข้าใจว่าชีวิตไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้แน่นอน ทำให้เขานั้นทำใจได้ จากการที่เขามีชื่อเสียงพุ่งขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ตกลงมาต่ำสุด เขาบอกว่า มันก็เป็นธรรมชาติธรรมดาธรรมดา เขาใช้คำนี้บ่อยมาก มันเป็นธรรมชาติธรรมดา มันไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้และยั่งยืน เมื่อย้อนกลับไปในสมัยก่อนนั้น มีคนบอกว่าเขานั้นเป็นนักกีฬาที่เก่งที่สุด แต่เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว หลายคนอาจจะทำใจไม่ได้ แต่ตัวของเขานั้นได้พูดว่า ถ้าหากรุ่นน้องเขาเก่งกว่าเรา เราก็ไม่ควรไปอิจฉาริษยาหรือไม่พอใจ ต้องมองให้เห็นว่าดีแล้ว นี่แหละโลกนี้จะได้เจริญก้าวหน้าต่อไป ก็เพราะว่ามีคลื่นลูกใหม่ไล่คลื่นลูกเก่าออกไป ที่เป็นนักปฏิบัติธรรมะก็เช่นเดียวกัน บางทีรุ่นน้องเขาปฏิบัติธรรมะได้ดีกว่า บางคนก็เริ่มทำใจไม่ได้ รุ่นน้องปฏิบัติธรรมะได้ดี มีความฉะฉานในเรื่องธรรมะมากกว่า แต่ถ้ามองอย่างนักกีฬา เขาจะเข้าใจและมองว่าเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำไป แสดงว่าใจเขาเริ่มเป็นอิสระจากสิ่งแวดล้อมภายนอก คือใครจะเก่งกว่าเขาก็ไม่ได้มีความทุกข์อะไร คนจำนวนมาก ถ้าเห็นคนอื่นเก่งกว่าจะเกิดความทุกข์ เพราะเขาไม่มีมุทิตาจิตในตน เพราะไม่มีสติรู้ทันความอิจฉาหรือความโกรธนั้น แล้วก็จะเป็นความทุกข์อยู่เรื่อยไป มนุษย์เราจะเก่งสักแค่ไหน ก็ต้องมีคนที่เก่งกว่าอยู่ดีมาแซงหน้า เรียกว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าอยู่ เพราะฉะนั้น ถึงแม้จะเก่งคิดว่าเราเก่งเสียแล้ว แต่ว่าลึกๆก็ยังรู้สึกเป็นทุกข์ เพราะมีคนที่เก่งกว่า แล้วจะมีความสุขได้อย่างไร หากคิดแบบนี้ แต่ถ้ามีสติอะไรเกิดขึ้นกับตัวเรา อะไรเกิดขึ้นกับทรัพย์สมบัติเรา กับชื่อเสียงของเรา ก็ไม่มีความทุกข์ เพราะรู้ว่าเป็นอนิจจัง ไม่ทุกข์ เพราะวางความยึดถือ ยึดมั่นว่ามันเป็นของเราได้ หรือไม่ทุกข์ เพราะรู้เท่าทันความยินร้าย หรือความไม่พอใจที่เกิดขึ้น ตรงนี้คือความหมายที่แท้ของคำว่า อินทรีย์สังวร เมื่อสวดมนต์จะมีตอนหนึ่งกล่าวว่าสำรวมในอินทรีย์สำรวมในทวาร คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าสำรวมในตาหูจมูกลิ้นกายและใจ คือคำว่าคุมตาคุมหูคุมจมูกคุมลิ้น นั่นไม่ใช่ความหมายของอินทรีย์สังวรหรือความสำรวมในอินทรีย์ ความสำรวมในอินทรีย์หมายความว่าเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รสไม่ว่าจะเป็นบวกหรือเป็นลบใจก็จะไม่กระเพื่อมไหวหรือไม่ยินดียินร้าย เมื่อได้เสพของที่อร่อยได้เห็นของดีๆหรือได้รับคำชมใจก็ไม่กระเพื่อมหรือฟูขึ้น เมื่อถูกตำหนิหรือเมื่อเจอสิ่งที่ทำให้เกิดทุกขเวทนา ใจก็ไม่แฟบลง นี่แหละคือความหมายของอินทรีย์สังวร ซึ่งจะทำให้เราสามารถทรงใจให้เป็นปกติได้ แม้จะอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่เป็นตรงกันข้าม อย่าไปเรียกร้องสิ่งแวดล้อมที่สงบที่ดีที่สะดวกสบายเพราะถ้าเรามัวแต่แสวงหาโดยคิดว่า เมื่อสิ่งแวดล้อมดีแล้วใจเราจะดีตามไปด้วย อันนั้นเรากำลังพาตัวตนเข้าไปเป็นทาสของสิ่งแวดล้อม นักปฏิบัติทั้งหลายจะไม่กะเกณฑ์สิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นผู้คนดินฟ้าอากาศหรือเหตุการณ์บ้านเมือง ว่าจะต้องถูกอกถูกใจเรา หรือจะต้องมีคนรู้ใจตัวเรา เพราะเราเรียนรู้ที่จะรู้จักดูใจของตัวเองถ้าเป็นอย่างนี้ ก็จะทำให้เรานั้นเป็นอิสระต่อสิ่งแวดล้อมได้มากขึ้นตามลำดับเราไม่สามารถเลือกได้ว่า จะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิต ไม่ว่าจะรวยมาจากที่ไหนไม่ว่าจะยิ่งใหญ่มาแค่ไหน เราไม่มีสิทธิที่จะกะเกณฑ์หรือควบคุมบังคับหรือเลือกได้ว่าจะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวเราตลอดเวลา แม้จะเป็นผู้มีอำนาจแค่ไหน ก็ยังมีคนนินทาว่าร้ายแน่นอน แม้จะดีแค่ไหนก็ยังมีคนตำหนิติเตียน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังคงมีคนตำหนิติเตียนพระพุทธองค์ ไม่มีทางที่เราจะเลือกให้เกิดเหตุการณ์ดีๆกับตัวเราเองได้เสมอไป แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะยอมให้มันมีอิทธิพลต่อชีวิตจิตใจของตนได้แค่ไหนเช่นถ้าเขาดุด่าว่ามา ใจเราไม่ทุกข์เราก็ทำได้ หรือว่าเขากลั่นแกล้งเขาโกงใจเราไม่หวั่นไหว เราทำได้นะ อันนี้คือสิ่งที่เราเลือกได้ เจ็บกาย ป่วยกาย แต่ใจสงบได้ อันนี้เราเลือกได้ทำได้นะ เราเลือกได้ว่าเราจะยอมให้สิ่งภายนอกมีอิทธิพลต่อใจได้แค่ไหน และเลือกได้ว่า จะมีปฏิกิริยากับมันอย่างไร สองข้อนี้สำคัญมาก อย่าไปเผลอ อย่าไปผิดทาง คือคิดจะไปควบคุมบังคับเรียกร้อง กะเกณฑ์ ให้ต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราตลอดเวลา เวลาที่เราทำบุญแล้วอธิษฐาน เรามักจะเรียกร้องสิ่งนี้ ขอให้รวย ขอให้รวย ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้มีคนรักที่ดี ขอให้มีการงานดี มีเจ้านายที่ดี เราเรียกร้องให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของเราทั้งนั้น แต่เราไม่เคยถาม ไม่เคยเรียนรู้ หรือไม่ใส่ใจกับการฝึกฝนให้ตัวเอง มีความสามารถที่จะเลือกว่า จะให้สิ่งภายนอกมามีอิทธิพลต่อเราแค่ไหน หมายความว่าถึงแม้จะจน ถึงแม้จะทำงานไม่สำเร็จ ถึงแม้จะเจ็บจะป่วย เราก็เลือกได้ว่าจะทุกข์หรือสุขกับมันดี เราเลือกได้นะ และเราก็ยังเลือกได้ว่า จะมีปฏิกิริยากับมันอย่างไร แต่เราไม่ค่อยยอมเลือกสองอย่างหลังนี้เท่าไหร่นัก คิดแต่จะเลือกอย่างแรก คือขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวตนเอง ทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียงเกียรติยศ ความสำเร็จเป็นต้นนั่นแหละ นั่นคือความหลงอย่างหนึ่ง เพราะว่าในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่จะเป็นไปตามใจของเรา ถูกใจเราได้ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ถ้ายอมรับว่าทุกอย่างไม่แน่นอน อะไรๆที่มีดีและมีร้ายควบคู่กัน แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะกลับมาดูใจตัวเอง แม้เจอเรื่องร้ายๆ จะทำใจอย่างไร ก็ต้องมีสติ แม้จะเกิดทุกขเวทนาขึ้นกับกาย ก็ไม่ปรุงแต่งจนเกิดความรู้สึกว่า กูนี้มีทุกข์นะ หรือเกิดความทุกข์ในใจ ตรงนี้เราเลือกได้ ต้องอาศัยการรู้ทันอย่างที่ยกตัวอย่าง มีเรื่องเล่าว่า มีเด็กผู้หญิงที่ขนของขึ้นรถไฟกับเพื่อนๆ และเพื่อนๆได้ทิ้งให้เธอขนของขึ้นรถไฟคนเดียว พิธีกรในรายการก็ได้ถามว่าหนูไม่นึกโกรธเขาหรือ ไม่คิดจะดุด่าว่าเพื่อนที่ทิ้งให้เราต้องทำงานคนเดียวหรือ เด็กหญิงคนนั้นอายุแค่สิบสองขวบเขาได้พูดขึ้นว่า หนูขนของขึ้นรถไฟ หนูก็เหนื่อยอย่างเดียว ถ้าหนูโกรธหรือไปดุด่าว่าเพื่อนเขาอีก หนูก็เหนื่อยสองอย่างเลยค่ะ เด็กพูดอย่างนี้ได้เพราะว่าเธอรู้ว่าถ้าโกรธแล้วมันทุกข์ที่ใจ ไม่ใช่แค่ทุกข์กายอย่างเดียว ทุกข์กายเพราะว่าขนของขึ้นรถไฟ แต่ทุกข์ใจเพราะโกรธ เพราะคิดจะไปดุด่าว่าเพื่อนๆ หรือเพราะคิดว่าไม่ยุติธรรมไม่แฟร์ ถูกกินแรง เด็กรู้เลยว่าถ้าคิดแบบนี้ใจจะเกิดความทุกข์อันนี้แสดงว่าเขารู้ใจตนเองเมื่อรู้ใจแล้วก็เลือกเลยว่าฉันขอเหนื่อยอย่างเดียวดีกว่าคือเหนื่อยแค่กายเท่านั้น คนเราเลือกได้ว่าจะเหนื่อยอย่างเดียวหรือจะเหนื่อยสองอย่าง เวลาที่เราป่วยเราเลือกได้ว่าจะทุกข์อย่างเดียวหรือว่าทุกข์สองอย่าง ทุกข์อย่างเดียวคือทุกข์กาย ทุกข์สองอย่างคือทุกข์ทั้งกายและทุกข์ทั้งใจ เราเลือกได้ว่าเราจะเอาทุกข์อย่างเดียวหรือจะเอาทุกข์สองอย่าง เวลาของหรือทรัพย์สินที่หายไป เราเลือกได้ว่าเราจะเสียอย่างเดียวคือเสียของ ส่วนใจไม่เสีย แต่ถ้าไม่มีสติไม่รู้เท่าทันใจเลย ก็จะไปคว้าเอาทุกสองอย่าง แล้วเราก็จะกลด่าชะตากรรม หรือโทษที่เพื่อนๆเอาเปรียบเราหรือโทษคนนี้ว่าพูดจาไม่ดีกับเรา แต่เป็นเราต่างหากล่ะที่เลือกคว้าสองอย่างมาครองเอง การเจริญสติสำคัญนะถ้าเราไม่มีสติรู้ทัน เราก็จะทำร้ายตัวเราเองสิ่งที่เราไม่ชอบนั่นแหละ ใจเราก็จะไปคว้ามาทิ่มแทงตัวเรา ไม่ได้ไขว่คว้ามาเฉพาะสิ่งที่เราชอบ แต่แม้กระทั่งสิ่งที่เราไม่ชอบเราก็ยึดเอามาไว้ไม่ยอมปล่อย คนบางคนจดจ้องดูทีวี มีรายงานข่าวต่างๆมากมาย บางครั้งตนเองไม่ชอบดูไปก็ด่ากลไปแสดงว่าเกิดความทุกข์ แต่เมื่อทุกข์แล้วไปดูมันทำไมเขาปลดเปลื้องจิตใจจากจอทีวีนั้นไม่ได้ทั้งๆที่ดูไปก็ทุกข์แล้วก็บ่นไปเห็นข่าวที่ตนไม่ชอบก็กลด่าว่าเขาแต่ไม่ยอมละสายตาจากจอทีวี ดูไปด่าไป เราเป็นอย่างนี้บ้างหรือเปล่าล่ะอาจจะไม่ใช่เป็นกรณีเช่นนี้ก็ได้ แต่ว่าเวลาเราเกลียดใครสักคนหนึ่ง เราก็จะนึกถึงคนคนนั้นอย่างชัดเจน เวลามีงานเลี้ยงคนเป็นร้อยถ้าเกิดคนที่เราเกลียดขี้หน้านั้นเดินเข้ามาในห้องนั้นด้วย สายตาเราจะไปจดจ้องกับคนคนนั้นเลยใช่ไหม เขาเดินไปทางไหนเราก็จะจดจ้องดูเขาตลอด ก็ในเมื่อไม่ชอบเขาแล้วไปสนใจเขาทำไม ไปจ้องเขาทำไม นี่เรียกว่าเป็นความยึดติดอีกแบบหนึ่ง ทั้งๆที่ใจมันอยากที่จะผลักไส เพราะความโกรธเพราะโทสะ ทันทีที่เราอยากจะผลักไสเราก็ยึดติด และความผลักไสแม้จะเป็นสิ่งตรงกันข้าม แต่มันมาด้วยกัน เหมือนกับความอยากกับความไม่อยากก็จะมาด้วยกัน ถ้าอยากประสบความสำเร็จ ก็กลัวความล้มเหลว ในขณะเดียวกันถ้าอยากรวยก็จะรู้สึกว่ากลัวความยากจน มันจะมาคู่กันตลอดเวลา การผลักไสกับการไขว่คว้า การยึดติดกับการปฏิเสธ มันเป็นฝาแฝดที่มาด้วยกันนะ อยากรวยก็กลัวจน อยากดังก็กลัวไม่ดัง ความกลัวเหล่านี้แหละจะคอยรบกวนจิตใจ ยิ่งถ้าเราพยายามผลักไสมัน ก็ยิ่งผุดโผล่และรังควานไม่หยุด ความเศร้าก็เหมือนกัน มีเพื่อนคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่า ได้รับจดหมายจากเพื่อนชายที่เธอแอบชอบอยู่ แต่ว่าในจดหมายฉบับนั้นไม่ได้ตอบสนองความรักของเธอเลย เธอเปิดอ่านจดหมายเสร็จก็เกิดความเศร้าซึมขึ้นมาทันที ระหว่างนั้นเองก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งมากดกิ่งที่หน้าบ้าน แล้วก็ตะโกนชวนเพื่อนไปเที่ยวด้วยกัน พอเธอได้ยินเพื่อนเรียกเท่านั้นแหละ เธอรู้สึกหงุดหงิดไม่พอใจขึ้นมาทันที นึกในใจว่าเวลาเรามีความสุขก็ไม่สมหวัง เวลามีความทุกข์ยังมีคนมารังควานเราอีก เธอรู้สึกอย่างนี้ เพราะเธออยากจะจมอยู่ในความทุกข์นั้นต่อไป นี่เป็นเพราะอะไร เพราะว่าความทุกข์มันมีรสชาติ มันมีแรงดึงดูด ทั้งๆที่ไม่ชอบความเศร้าความทุกข์ แต่ว่ามันมีแรงดึงดูด คนที่ไม่รู้ใจก็อยากจะจมอยู่ในความทุกข์นั้น เขาไม่รู้หรอกว่ากำลังทำร้ายตัวเองอยู่นะ ความเศร้ามันดีนักหรือ ถึงคลอเคลีย ถึงไปลุ่มหลง ถึงไปจมปลักอยู่กับมัน ไม่ใช่นะ แต่ว่าเป็นเพราะความไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวเพราะไม่รู้ใจ เมื่อไม่รู้ใจก็เลยไม่เห็นใจตัวเอง จึงทำร้ายตัวตนเอง ทิ่มแทงตัวเอง ซ้ำเติมตัวเอง และก็ไปโทษคนโน้นคนนี้ว่าทำให้เราเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้น ถึงเวลาแล้วที่จะเลิกเรียกร้อง คนโน้นคนนี้ให้เห็นใจเรา ให้รู้ใจเรา ตรงกันข้ามควรหันมาดูตัวเองด้วยการหมั่นดูใจตนเสมอ ถ้าไม่ดูใจเราไม่รู้ใจก็จะกลายเป็นทาสของอารมณ์และความรู้สึกนึกคิดต่างๆ สิ่งแวดล้อมจะกลายเป็นโทษและทำร้ายตัวเราได้ ทั้งๆที่จริงแล้ว เป็นเพราะใจเราเปิด หรือยอมให้สิ่งนั้นมาทำร้ายเรามากกว่า อย่าลืมนะว่าเราไม่สามารถจะเลือกสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับเราได้เสมอ แต่เราเลือกได้ว่าจะยอมให้มันมีอิทธิพลต่อเราแค่ไหนเท่านั้น ก็คือเราเลือกได้ ว่าจะเอาความสุขหรือจะเอาความทุกข์ จะเอาความหวาดหวั่นหรือจะเอาความสงบใจ เราเลือกได้ แต่ถ้าไม่ปฏิบัติหรือปฏิบัติไม่ถูกก็จะหลงไปเลือกอย่างอื่นเลือกตรงกันข้ามหรืออาจจะเลือกไม่ได้เลยถูกมันยัดเยียดใส่เข้าไปในหัวจิตหัวใจก็ได้เพราะใจของเราเปิดกว้างหรือยินยอมมัน การปฏิบัติธรรมะจึงเป็นสิ่งสำคัญ แต่ควรเริ่มต้นจากการเจริญสติให้รู้เท่าทันจิตใจของตน ถ้าคิดแต่จะเอาความสงบโดยเรียกร้องให้สิ่งแวดล้อมต้องสงบด้วย ผู้คนต้องเดินเบาๆพูดเบาๆต้องยิ้มแย้มแจ่มใสอ่อนน้อมอ่อนหวานต่อกัน อย่างนี้จะไม่มีสิทธิ์เลือกความสุขได้เลยเพราะว่าเรากำลังพาตัวของเราเองนั้น ไปเป็นทาสของสิ่งแวดล้อม ถ้าเราคิดแต่จะกะเกณฑ์ใครต่อใครให้ดีกับตัวตนของเราแต่เราไม่เรียนรู้ที่จะฝึกใจ ให้มีอิสระที่จะเลือก เราจะหาความสุขสงบได้ยาก ดังนั้น นักปฏิบัติธรรมะจึงอย่าไปเรื่องมากกับสิ่งแวดล้อม ฝนจะตกแดดจะออกผู้คนจะวุ่นวายงานจะเยอะหรือเสียงจะดัง ก็ให้รู้ว่านั่นคือแบบฝึกหัดเพื่อให้เราได้เรียนรู้ที่จะมีสติ และเป็นอิสระจากสิ่งเหล่านั้นเหมือนกับที่นักกีฬาระดับโลกได้กล่าวไว้ว่าอุปสรรคทั้งหมดคืออาจารย์ถ้าเราผ่านได้ก็จะมีความผาสุกและความเจริญได้นั่นเอง บทธรรมะโดยพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ